นี่มันเที่ยงแล้วนะ เที่ยงแล้ว เมื่อกี้ก็เปิดอะไรด้วย เปิดช่องกูโนมิ คือ9 9ช่องชูโนมิ90เหรอหรือ80ขี้ไก่
กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊ก พี่โชไม่เอาลูกดูไก่ตกใจหมดเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวดูไก่กิน
เอา
แต่มันกินแย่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 กินเลยวันนี้
น้องจูนใช้มือเลยลูกใช้มือเลย ไม่ใช่ใช้มือจับให้มันเลยลูก เอามือจับใส่ให้ ที่อาหารน่ะ เอามือลูกเอามือ เออ เอามือโกยขึ้นเลย ครับอย่างนั้นแหละลูกเออให้ข้างหลังหนูด้วยหนุนข้างหลังไม่ได้กินเลย เออนั่นแหละ
เอาอีก
กุ๊กกุ๊ก
เอาอีก
กุ๊ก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 
ให้ลูกไก่กินด้วย
อืม
แล้วแต่ไก่
เออ
ประเทศอินเดีย ไก่ประเทศเราจะเลือกไก่สีดำๆประเทศอินเดีย
ครับ
ไก่ประเทศ
กุ๊ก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 
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คัดถึดถึด มันติดแล้วนะ
เออนั่นแหละลูกเอาเลย
เอาเลย เออไม่ต้องกลัว
ฝั่งนี้ด้วยลูก
มันให้เยอะเลย <laughs> ไก่แย่ง
<laughs> ฝั่งนี้ด้วยดิเบบี้ยังไม่กินเลย
นี่ฉันจะ ไก่ใหญ่กัน
ฝั่งนี้ด้วยลูก
ลูกจะเลือกไก่ว่าประเทศอินเดีย ไม่เป็นไรไก่
มาวางไว้กับแม่นี่ก่อนมา
ว่า
วางไว้ตรงนี้แล้วหนูค่อยเอาให้มันนั่นแหละลูก
จะไปเอง โอ้
กุ๊กกุ๊กด้วยกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊กกุ๊กเลย
ไป
ไป เหลือข้าวนิดเดียวแล้วจะหมดแล้ว วันนี้ ต่อไป ให้เยอะเป็นพัน โอเค ไม่บอกว่าให้อาหาร ให้วางให้ดีมีความเป็นจริงนี่แม่ ฟังนี่เอ๊ะเอ๊ะ ฟังอินดี แบบนี้ ต้อง เหลือเพราะว่าหมด
หมดแล้ว
แม่มดกัด
ไปงั้นกลับบ้าน ไป เอาไปเก็บปะลูก มาปะไปเก็บปะ
เวอร์ เอาแค่นี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้กินไหม
กุ้งไก่ แล้วขอพอ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, Lulu, skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.